สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตร ครับผม รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มารับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรนะครับ เพื่อคนที่รักเกษตรครับ
เออแต่ก่อนอื่นน้อยหน่างงว่าทำไมต้องเป็นเกษตรมีดีด้วยอะคะ
จริงๆแล้วคำตอบอยู่ใน episode แรกของเรานี่เลยครับ คือ episode เกษตร 3D ไม่ได้มี D เดียวครับ มีถึง 3D ด้วยกันครับนี่นะครับ
โอ้โห 3D สามมิติเลยใช่ไหมคะแล้วคืออยากจะรู้ว่าไอ้ 3D นี้มันคือยังไงคะ
รายละเอียดนะครับ ต้องให้คนคนนี้มาตอบครับ เขาเป็นคนสำคัญนะครับ ไม่เป็นคนนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เขาจะยุ่งนิดนึงครับ
อ่ะโทรหาเขาได้ไหมโทรหา
เราต้องใช้วิธีพิเศษกว่านั้นนะครับ
อ๋อ
ในการเรียกเขามาครับ อาจจะต้องใช้วิธีการดีดนิ้วแล้วเรียกมาเลยเดี๋ยวเราลองมาช่วยกันดู
โอ้โห นี่เราวิทยาศาสตร์มากเลย
ลองดูครับสายโมมาแล้วครับ
โอเคค่ะสายมูค่ะ
นับ 1 2 3โอ้โหมาแล้วเฮ้ยมาจริงอ่ะ
ให้ผมมาทำอะไรเนี่ยผมประชุมอยู่นะเนี่ย
สายมู จะบอกพี่เหน่งว่าตอนนี้จริงๆแล้วเราถ่ายรายการกันอยู่นะครับรายการเกษตรมี
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ
ดี
ว้าว
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ EP แรกเนี้ยเราเป็นเรื่องของเกษตร 3D
ใช่
มี D ถึง 3D ด้วยกันตอนนี้ก็เลยอยากจะให้พี่เหน่งเป็นคนบอกว่าแต่ละ D เนี้ยคืออะไร
ใช่แล้วค่ะก่อนอื่นนะคะพี่เหน่งน่าจะเหนื่อยเชิญพี่เหน่งนั่งเลยค่
ได้เลยครับ ได้ครับขอบคุณครับ
นั่งเลยครับ
ะ
น้องนินาน้องอาบอยครับ
ค่ะ
เชิญครับนั่งได้เลยครับ
ป้าครับ ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ที่เราเกริ่นกันไว้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือ 3D นะครับเกษตร 3D ในวันนี้เนี่ย D แรก D ที่1เนี่ยคือ D ที่รู้ครับ
ครับ
D ที่รู้นี่ยังไงครับพี่ช่วยอธิบายนิดนึงครับ
ใช่ค่ะมาดูช่องเราเนี่ยจะรู้อะไรบ้างคะ
โอ้ คณะเกษตรนะครับเรามีการสั่งสมความรู้นะครับมาจะ80 ปีแล้วครับก็มีความรู้ที่เกิดจาก 9 ภาควิชานะครับซึ่งแต่ละภาควิชาเนี่ยมีการวิจัยมีการทดลองตั้งแต่เรื่องดินเรื่องบนดินในต้นพืชบนต้นพืชยอดพืชในผักในอะไรต่างๆนะครับเรามีองค์ความรู้
โอ้ โหยอด
หลากหลายตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
ครบเครื่องครับ
ครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีอีกศูนย์สถานีครับ8แห่งครับที่กระจายอยู่ทั่วประเทศเลยครับก็มีแต่เชียงใหม่นะครับแล้วก็เพชรบูรณ์ลพบุรีแล้วก็ที่ไร่สุวรรณด้วยครับหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าที่ไร่สุวรรณเนี่ยก็ คณะเกษตรก็มีงานวิจัยแล้วก็ทำวิจัยอยู่ตรงนั้นเยอะแยะเลยครับ
อุ้ยจำได้จำได้เคยกินนมข้าวโพดต้องไปต่อแถวซื้อแล้วก็หมดตลอด
โอ้ ครับของดีครับมีดีครับ
เรียกได้ว่าของเรานี่เป็นแหล่งเรียนรู้ต่อเนื่องยาวนานทางด้านเกษตรเลยนะครับ มาสู่ดีที่2ดีกว่าครับพี่นาครับ
ดีที่สองนี้สำคัญมากเลยคือดีที่รวยคือจะไม่ต้องรวยทุกวันที่1และ16อีกต่อไปแล้วนะคะทีนี้ถ้าเรามาดูช่องนี้น่ะจะรวยรวยยังไงคะพี่เหน่งคะ
ใช่ครับ ครับรวยได้ทุกวันเลยครับเพราะว่าความรู้ที่มีอยู่นะครับที่ความรู้ที่ได้จากรับการพิสูจน์แล้วเนี่ยเราสามารถนำไปต่อยอดวิชาชีพเกษตรของเราหรือว่านำไปเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ของเราที่เรามีอยู่นะครับจากเดิมขายได้แค่10 บาทพอผ่านการแปรรูปเพิ่มมูลค่าอาจจะขายได้เป็นร้อยเป็นพันนะครับหรือว่าสร้างเครือข่ายเกิดขึ้นทำให้เราขายขยายได้มากขึ้นนะครับ
เห็นภาพครับนี่คือที่มาของคำว่าดีที่รวยนะครับ
เพราะฉะนั้นรีบติดตามช่องเราไว้เลยนะคะกด
ใช่เลยครับ
ใช่ครับ
ติดตามไว้เลยนะคะ
ครับอีกดีหนึ่งดีสุดท้ายอันนี้แหละเด็ดมากผมว่าครับ
เออครับ อืม
ดีนะที่รักครับผู้ชมครับยังไงครับตรงนี้เกษตรกับความรักพี่
ที่รัก อ๋อพี่
อืม
เหน่งคะที่รักยังไงคะ
ที่รักใช่ครับก็ความรู้ที่เราได้นะครับเราก็นำมาใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพของเรานะครับหรือว่าดูแลรักษาสุขภาพของคนที่อยู่รอบข้างเราคนที่เรารักนะครับก็การดูแลก็อาจจะเป็นการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หรือว่าเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอย่างไรให้ปลอดภัยอะไรนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเราไปปลูกเนี่ยเราจะปลูกอย่างไรให้ปลอดภัยเพื่อเอามาบริโภคเองนะครับอืม
จริงๆที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์นะครับจาก
อืม ใช่ครับ
คณะเกษตรเราเองนะครับ
โอ้นี่
แล้วอันนี้
ทั้งเลยไง
นะครับ
ก็แอบจิกกลับบ้าน
เห็นนี่นะ ใส่กระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
อันนี้ตัวอย่างหนึ่งของผลิตภัณฑ์เราครับเพิ่มมูลค่าครับ
ครับ
อันนี้อร่อยมากข้าวเกรียบฟักทองนะคะคือเคยลองทานแล้วมีอีกมีนี่เป็นชาอันนี้ชาไหมข้าวโพดค่ะโอ้โหนี่
ใช่ครับ อืม ครับ เป็นการแปรรูปเพิ่มมูลค่านะครับครับ
จากไหมข้าวโพดใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ครับจากไร่สุวรรณเลยครับตรงนี้
งั้นใส่ถุงนี้ค่ะใส่ถุงนี้กลับบ้าน
ครับผม ครับ
เดี๋ยวลืมค่ะ
ก็ทางรายการของเรานะครับก็จะทยอยนำเสนอนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับจากคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอย้ำอีกทีหนึ่ง 3D นี่อะไรบ้างครับนี่นะครับ
สามดีดีที่รู้
ดีที่รวย
และ
ดีที่รัก
โอ้โหนะครับสุดท้ายนี้อยากให้พี่เหน่งฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงครับ
โอ้โห ช่วยฝากช่องของเราให้กับทุกท่านที่ช่วยติดตามหน่อย
ได้เลยครับก็อย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับเกษตรมีดีนะครับจะได้นำความรู้ที่มีอยู่ที่เรานำมาถ่ายทอดนะครับไปใช้ในการที่พัฒนาวิชาชีพหรือว่าเป็นงานอดิเรกต่างๆนะครับไปใช้ในการดูแลตัวเองในดูแลคนที่รักนะครับแล้วก็รายการของเรานะครับอย่าลืมติดตามแล้วก็กด Subscribe กด กระดิ่งนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับกดไลค์นะครับก็เดี๋ยวจะมีองค์ความรู้ดีๆมาถ่ายทอดให้พวกเราแน่นอนครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เหน่งมากเดี๋ยวเราส่งพี่เหน่งกันดีกว่า
ครับ
ใช่ใช่
เพราะว่ารู้สึกว่ามีเสียงเรียกเข้ามาแล้วต้องกลับประชุมต่อนะครับผู้ชมครับ
ใช่ต้องไปประชุมแล้วเนี่ยต้องไปประชุมต่อแล้วเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวลง
เดี๋ยวลงเดี๋ยวทำ
ส่งพี่เหน่งกันหน่อยครับ
นะคะ
เอานะพี่พร้อมยังครับ
เดี๋ยวส่งนิดนึงนะคะ โอเคครับ
ไปในท่านั่งท่ายืน
เดี๋ยวผมไปประชุมต่อ
โอเคครับเอาละครับ
หนึ่ง
1 2 3
สอง
เอาละครับคุณผู้ชมครับเกษตรมีดีไม่ได้มีดีแค่ในประเทศไทยนะครับรายการของเรายังนำเสนอโอกาสเติบโตทางการเกษตรในต่างแดนด้วยครับนี่นาครับ
ใช่ค่ะระดับคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วนะคะเราไม่ได้มีดีแค่ในประเทศแต่เราจะพาทุกท่านไปส่งออกนะคะแล้วก็ระดับ international ระดับนี้นั้นจะต้องมีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญค่ะวันนี้เชิญทุกท่านพบกับดอนนี่แอนด์ซิน
Hi everyone.
เจอกับเราสองคนเมื่อไหร่จะเจอกับคอนเทนต์ดีทั่วไทยไกลทั่วโลก
And for those of you who are looking forward to learning about agriculture in Thailand and in Kasetsart University, please stay tuned.
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับขอให้ผู้ชมทุกท่านนะครับส่งกำลังใจให้พวกเราเพื่อสร้างสรรค์สื่อดีๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ
อย่าลืมกด subscribe นะคะเวลาที่เรามีสื่อดีๆนะคะ EP ถัดไปเนี่ยทุกท่านจะได้สามารถรับชมได้ทันทีนะคะจะได้รู้ในเรื่องของดีที่รู้ดีที่รวยและ
ดีนะที่รัก ครับหมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ